ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์อินตางวดวันที่1 เมษายน ให้เลขเด่นบน1ชุด3ตัว815 715 725 728 คู่โต๊ดบน81 15 17 28เลขชุด2ตัวล่าง65 69 66 55ในงวดวันที่16มีนาคม เลขเด่นบน8เข้าหลักร้อยบน คู่โต๊ด78เข้าเป็นคู่โต๊ดของ3ตัวบน8 6 7เลขลับเฉพาะงวดวันที่1เมษายน ให้เลขชุด2ตัวบนล่าง48 49 58 59แอดหนุ่มเชียงใหม่งวดวันที่1เมษายน ให้เลขชุด2ตัว97 59 85 98
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์